อดใจก่อนทุกทาน เย็นไว้ก่อนอย่าหุนหันชมผลงานชาวคณะให้อวยมาเวลานี้ นิทานเดี่ยวมาตอนผมลูกแพรอุไรพรกำลังย้อนเข้าเรื่อง หมอลำดีลือกระเดืองเสียงอีสานแม่นกน้อยบ่ถอยล่าเพิ่นสาลือ บ่ได้เห็นแต่ละมือคือสิขาดทั้งใจไกลหรือไกลติดตามชมจมน้ำหมอลำเลือง คิดทอดเสียงฝันเห็นหน้าโตแสดงดารา อยากมาพ่ออีกคือเก่า ติดตามข่าวหาบ่เศร้า รถกระเมาบ่ได้ย่านเงินนั้นปงบ่ทัน คนกันมาหลายหมู่บ้าน หลานขอขอบพระคุณแฟน ผมสุดแสนสิดีใจ อบอุ่นในฤทัยโลน ในกระมนผมยังชื่นแม้นว่าวันหรือคืนเดือนปีใหญ่ได้กายผ่านยังบ่ลืมพระคุณทานผมต้องการอยากพ่อเห็นหน้าท่านผู้ฟัง บัดนี้หันมาจากเบื้องบางจะเด็ดสื่อคือน้ำฉัน ลูกกำนั้นทองเพชรหมู่คนได้ลือยอง อยู่สองคนกับน้องโนนสำลานเป็นบ้านอยู่ ยังบ่ทันได้มีคู่อายุเลยผ่านเข้า กาย19เอิ้นว่าสาวเวเดโน โอ้ยนั่นลานา สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ทีมงาน <laughs> เสน่ห์อีสาน สมองบ่เฮ็ดงานแล้ว มื้อนี้ รับบทหลายหน้าที่เสียเหลือเกิน ผิดอย่างเดียวเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้ทีมงานเสน่ห์อีสานนะครับ สิลำเลียงวงเวียนชีวิต เรื่องผิดลิขสิทธิ์บ่ผิดน่ะไปคุยกันเอาเรื่องกับเจ้าของเพื่อนนั่นนะ เจ้าของลำเลียง วงเวียนชีวิตไม่ใช่นกน้อยเด้อคุยกันเอาเองผู้ขามีหน้าที่เรียนตามบท ในห่างทอไปคุยกันเอาเองรถก็ไม่ใช่นก โอ้ยเมื่อนี้กับบุญมองไฟผู้ขามีซื้อว่าจะเด็ด ลูกกำนันท่องเพชร นัดกันเมื่อนี้กับน้องกับนุง คือนาดออกมาขบวนแห่แต่น้อ
ดาว ดาว ดาว
อหย่างอีหามึง
ใกล้ฮอดหรือยังบ้านเมืองฮันนะ
ฮอดละลา
อ้าวทำไมเป็นไทยเลยล่ะนี่
เอาเอ็น
เฮ้อ
อุ้ยแดดเฮียนอีดาวทำไมฮ้อนอย่างนี้
อุดมมาถึงบ้านเนี่ย หลายคนเพื่อนหมู่ มาถึงเฮียนหลวงเขาเลยสิเว้าพอโต
ฮอดบ้านมึงแล้วอีดาวนี่
จะไม่นานฮอด
อยู่บละสูหัวใจตกล้นโอวาดบันขวัญผวายันบิดาตกตะลึงลวงถึงกะเลยตาน
มีคนอยู่เฮียนไหมล่ะดาวเฮียนคือมิแท้
ว่าพ่อ
เดี๋ยว ป้าป้า อย่าลืม
ป้าป้า ป้าป้า
โอ้ขันป้าป้าเนี่ยไปวัดพุทธเด้อ
ป้าไปวัดพนะ
ควบคุมการแสดงอีกเนี่ย
ว่าพ่อเอ้ยลูกพอมาถึงบ้านถึงคันหาสิท่านังพองแล้วหลังบอกพวกเพื่อน ถึงเฮือนแล้ว
พ่อหรือไอ้
นี่ที่เฮา นา
บ้านนอกจังเลย
หอดละอีหามึงนี่เฮียนกูมึงมาหลังไงบ่
อันนี้ตีเฮียนมึงดาว
ไปทักทายไอ้กูนะ
นี่ไอ้มึง
แมน
ไอ้ ฟาดรออีหลี
พูดเอาพูดไหนแล้วเนี่ย
กระเทยค่ะ
เอา เบิ่งจังนึงคือสาวแขกแท้
อันนี้นะ อันนี้นะ
โอ้ย สาวแขกอีหลีตัวนี้
สาวแขกไอ้สาวแขก
โอ้ยขันมีเวลากะตัดออกได้เด้อคนดังนะ
หางจิลีดไอ้หางจิลีด
ดีแล้วล่ะเอาไว้ถ้ากันฝุ่น
เป็นตาได้เลี้ยงบ่อีหา เอ็น
จ้า
อีหามึงเว้าไทยไปบางหัน มึงเว้าไทยไป
เอากูก็เว้าไทยเหมือดเลียงได้ล่ะ
พากันมาแต่ไสก็
โอ้ยมาแต่นู่นแล้วกทม
อ้าวสาวกรุงเทพตัวเนี่ย
สาวกรุงเทพดูแต่งตัว
มาสันใหญ่แท้เป็นตาตัดอ้อยดีแท้
กูเห็นไอ้อีดาวบักเสริญหลงกูบูสุดออก ไอ้
โอ้ยเอ็น
ฮะ
ยอมรับอยู่ดอก ว่าซื้อๆมันใหญ่ปานไหนเลยดิเนี่ย
ฮะ
แขน
ไม่
โอ๊ยอีหามึง
6-7ผู้แล้ว
พากันมาจากกรุงเทพบ่เนี่ย
ได้ความบ่
ได้ความอยู่
มึงบดส่งเรื่องกับไอ้กูแต่
อ้าวผู้ใดล่ะเนี่ย
<laughs> หวัดดีจ้า
ผู้ใดเนี่ย
เอา ดาวเด
ดาวไหนเดี๋ยวเนี่ย
เอากะอุดมศักดิ์น้องเสลาไอจะเด็ดนั่นเด
เอ้าอุดมบอสันเนี่ย
แมน
โอ้ยหาขวบเอ้ย
อีดาว อีหาทางท้องมึง
รถแก่อ้อยตามมัน
เดี๋ยว
ลุกขึ้นซะก่อน
สึก
อุ้ยดาว
อุดม
ไอ้มึงคือซุกมึงเองแค่ดาว
กูส่งไปให้ร่ำให้เรียนอยู่กรุงเทพ มึงไปเป็นกระเทยนี่บ่เดียวเนี่ย
เอาเป็นกระเทยกระสิเป็นอย่างไอจะเด็ดเดี๋ยวนี้เขาเป็นเบิร์ดบ้านเบิร์ดเมี่ยงเจ้ากันโอ้ยจะสุดโบราณคักเลยต่อตะกี้เจ้าคือมักอยู่กระเทยนั่นน่ะ
มึงกับหูอยู่ตัวว่ากูบ่มากระเทย มึงสิแกออกว่าชุดเนี่ย
เอาเจ้าสิมาบอกไข่แก่จะได้มูไข่มานะมัน
กูว่าแล้ว
สาวหอตำรวจตำรวจสาวหอ ดาว ดาว อีดาว อีดาว
กูเหยียบตื่มสบายอีห่ำมึง
กูเศร้าทีมแล้ว
อีหา
ลุกนะแม่
อีหามึง
วิ่ง
เดี๋ยว เอากูคืนนะกูไม่ได้ใส่กางเกงใน
เลยจะเห็นหีอีดาว
อีดาว
มึงสิเศร้าเป็นบ่กระเทย
กูบ่เศร้า
อย่าไปเศร้า
จะเด็ดโมโหหาย
มึงอย่าเศร้านะดาว
เจ็บใจหลายหนองไส้ลืม ซ้ำยังพาคนอื่นมากขึ้นเสียงใสอายคือเป็นไห้แถมูสู
ไม่ได้ขึ้นเสียงค่ะ
มือนี่กูสิบอกให้หู้สิผูกมาจัดการขืนปล่อยไปในงานย่านหมู่คนยันเยย
ผู้ใดเขาสิบ้าอย่างมิตรเจ้าเป็นบ้าผู้เดียว
พอกระเทยมันหนาด้านเคยไปเห็นอยู่ในงานกวนอาหารหมอลำหมู
อากวนเขาก็กวนแบบมวนได้ละเองเนาะ
วันนี้ไม่มีใครกวนได้หรอนอกจากอีบัวตองนั่น
ใช่แล้ว
อันนาอูทูคือเป็ดเป่าสังหาเดาอย่างชู
โอ้ยอีห่ามึงอย่าทำ
สันดานมากอวดโอ้นาโจโลคือหมาตาย
โอ้ยอีห่า
ไอ้มึงว่ากูคือหมาตายวะฉันโอ้ยอีห่ามึงป้าเพิ่งคือแต่งก่อนลำได้เข้ากับหน้ามึงแค่
สันดานมากอวดโอ้นาโจโลคือหมาตาย อุดม
เนี่ย
มึงจำไว้นะ อย่าให้กูเห็นสูในขบวนแห่เป็นเด็ดขาด
ก็ตั้งใจมาแห่ก็ต้องแห่สิ
กูสิไปขบวนแห่ มือนี่กูเปลี่ยนพังขี้จำไว้พวกสูนั่นน่ะ อย่าไปขบวนแห่ไปเด็ดขาด เข้าใจป่ะเอ็น
ว้าย
นั่น
เออเสือ
อีดาว
อีดาว
ดาว ป้าไอ้มึงกินข้าวกับปลาเผาแล้วเป็นไปทั่วเนาะดาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูไอ้กูเฮงเป็นแหงกว่ากู
โอ้ยสูอย่าเบาหลาย
แมน
ให้กูเป็นน้ำในสู กูทำทาไปซื้อๆได้กูเก็บมาด่วนแล้วเลยสู
เจ้าเก็บกดตีไอ้
เดี๋ยว
เก็บกดเก็บกดมาด่วนเลยตัวเนาะ
เดี๋ยว ที่มาด้วยกันนั่นไม่ใช่คนขับรถใช่ไหม
ไปนั่นละผัวฉันเลยเนาะ
ผัว ป้า
อีหามึงอีหากูบาแล้ว
เฮ้ย
กูยางเข้าไปทางใน
เป็นหยัง
ว่าจังไหนดาว
เอ้ยร้อนใบดากกูอยู่
ไอ้ยาบาแล้วตัวสู
ดาว
คนขับรถน่ะนะบ่หน่อยได้สูนั่นนะ งัดออกมากูมันสากมองกูเด้
แข
เลิศ
นแล้วตีไอ
ว้ายอันเดียวไหนละสู กูจะไปถ่ายอยู่ป่าอ้อยได้สูเด้อ
เดี๋ยวคุณแม่
จ้า
แม่เหนื่อยไหมคะ
โอ๊ยไม่เหนื่อยลูกไม่เหนื่อยเหลือเกิน
อุ้ยต้องกดไลค์ให้แม่ไหมคะ
อย่าพาคนได้เป็นต้น
อีหามึง
อุ้ยแม่แพรทำไมหน้าหยือจังเลย
แม่เหนื่อยแม่เหนื่อยเป็นปะอุ้ยแม่เหนื่อยลูกก็เงาเหมือนกันค่ะ อันกระสังมึงก็ต้องไปสนใจไอ้จริตกูสิพาทุกไปฟ้อนขบวนแห่บุญบังไฟเต้ยมันมวนฟ้อนมันมวน
เดี๋ยว
ไปโอ้ย
ลืมคิว มีเรากลมสุดท้ายแล้ว
นี่
เอางี้ กินเหล้าเมาเมา
เออ
เออ
ใช่เราเต้ย
ไว้เป็นน้ำกันเย็นเท่า
เออเต้ย
ไปน้ำกันเอี้ย
ว้ายฉันบอกเสียฉันขอโทษพวกเธอเด้อมาหันเด้อ
เออ โอ้ย
คุณแม่
จ้า
ขันเป็นบ่คือได้พาไปหดน้ำมนต์อยู่วัดมืออื่น
อ่ะไปไทยเฮา
ไปแบบม่วนๆกันแล้วกันค่ะพี่น้องเรากลมสุดท้าย
จ้า ฮึบฮึบฮึบ
กูขี้เดียดวีแข่งกูให้
เพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียวเหล้ากลมเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ๋ยเมื่อวานนี้แอนแต่งงานมีคู่ เขาก็เลยอกหักทั้งสองคน ก่อนสองเฮาพันหันแบ่งกันเที่ยวเผลอแป๊บเดียวถึงเฮาบ่เห็นหนเสี่ยวเอ๋ยเสี่ยวสองเฮานี้มันจนทรงจึงหล่นใส่มืออาเสียไป แอนหนอแอนทำได้แอนจอมโหดอย่าไปโทษแอนเลยบักสหายเพราะไผๆก็อยากจะสบายมีเงินใช้เงินจ่ายสบายมือเอาอีกลมอีกลมนอกนอกเสี่ยวสดเพียวเพียวชนแก้วบ่ต้องเหือกินให้เมาจนชาวบ้านเราไปลืมว่าชายซื่ออย่างเฮาสาวแอนลวง
กวนแต่เนาะบุญบังไฟบ้านเฮานี่เนาะ
ความคือบ่วงแอนนายสองคนเฮา ที่ไล่ที่ไล่กะเลยพายแข็ง โซกเชิญเทินบัดแอนเวินน้ำเขาปาให้สองคนเฮานางเมาข้าหาน เขาหวานชื่นขึ้นมันใส่ซองสองเฮาตามงกองเมาเหล่าใส่กัน ส่วนแย่นั้นเบิดอยู่ทั้งดาวเอาเรามาดับทุกเสี่ยวเอ้ยอย่ารอสา กินเหล้ามา3 วันแล้วนะเพื่อนกิน3 เดือน3 ปีจะดีไหม คิดอีกทีเขามีสุขเขาเมาตา จะไม่เสียเชิงชายหรือเสียวเอ่ยถึงจะเมาก็ยังดีกว่าสาวหล่อบ่ย้อนยอกะลอนหลอนใจเว้ยคิดอีกทีคิดให้ดีนะเสี่ยวเอ่ยเขาจะเย้ยขอดค้อนว่าอ่อนแอ อันสตรีมีมากมายในโลกกว้างจะสิ้นทางสิ้นท่าทำนาแย่ คิดคักคักดูนะแกนะแก แพ้ก็แพ้เมาก็มาไปเข้าทีเอาจังสี
ไป ชะ
จังสี จังสีน้องเสียวชัดกลมกลมสังลาสาวลวงไปห่วงหายเมื่อเทีย ลาความเพียรความเอาบาพวกแย่ลวงหลอกตบผมมีสั่งลา มายกแก้วคุณเสียวกำกันมาไว้มันสุดสุดสิสั่งลากลมสุดท้ายโพย
ช่วงนี้ featuring การแสดงโดยท็อปธนาชัย
ค่ะ แล้วก็ ไอ้ไง
เติมฟันให้หลอน
ไปไป
จากไอ้ไงค่ะลูกแพรอุไรพรส่งมาทางท็อปธนาชัยดาวร้ายจากระเบียบวาทศิลป์ featuring กัน มันว่าอยาก featuring น้ำเจ้าไอ้แต่โดนโดนผัวแต่มาพอกัน
อีดาวฟ้อนหวานหวานดาว ฟ้อนหวานหวาน
ปากเนี่ย
โอ้ยจะได้ฟอดขัดขัดกับใบหนามึงขัดแขก ออกพรรษาอีกแล้ว ชะชะ
ลมเหนือลอง เอาทำนองไกลออกพรรษา มองเห็นป่าทั้งอุดรไหลย้อนลงโลก ลูตนเดหัวใจเสียรับไป นั่งกุ้ม มันเมฆฝนมรสุม พัดเป็นปุ่มลอยบน โอมโลหลวงตาอ้าวไหลขึ้นฟ้าเพียงบนเฮ้
มันอาจารย์มัน
เสียงคน
โยโย
โลก ทุกคน ร้องใจโย เสียงบาดใจ คล้ายๆกับเสียงโง่ แม่นไทยโย แห่เจ้าบ่าวเดินไทยพรรษาไก่ดีใจเจ้าบ่าวเขา3 เดือนผ่านแล้วอยากลาลำบัดบาง แต่ผู้ขาคนที่ถูกสูญเสียหัวใจเพียสมมงเกือบปุบลงก้อยกัน วันสูญสิ้น น้ำตารินจะเข้ามาถึง ใครคนหนึ่งรักสุดเสียงมันดังชีวา ไปแล้วน้องบ่พ้นวันออกพรรษา ไปสู่นาบ่หวนมา นิดอิ่มซิม น้องพบแต่รอยยิ้มนอนเอิบอิ่มข้าวไม่ปลามันมาไก่11เพลงคือบาถ้ายังมีต้นเขาพอมาราอารำตาฟ้าหึมเข้มที่ห้วยหายแต่ย้อยไหลใจเอ้ยใจคนทุกข์เหตุจังใดสิทนได้ใจ เอ้ยใจ ใกล้ถึงวันพรรษาออกแล้ว เรารักแจ๋วปีที่แล้วไปวัดพร้อมกัน เห็นโคมไฟ เห็นตะไลเสียงผู้ดังลั่นความหนาวเริ่มกดดันปีนี้นั้นต้องไปคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ละน้องสายลมจะโชยมา ข้าวในนา ถึงคราจะรอคมเขียว สุด ที่รักเจ้าปล่อยไปไว้คนเดียวลืมแม้วันเคยเที่ยวออกแขนเกี่ยวเมื่อเราปีหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
ฟังลมเจ้าหนาวมาบังบังคนผิดบังนั่งเสือบัดลมเจ้าเป่า
ดาวดาว
สู้ฮักแน่นบอกกันแม่นกันขอเพิ่นสู่ขอบางเงิน อายอย่างเบือนอยู่คือบา หมุนเนี่ยอายหมุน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  เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้โอ้โอ้ละน้องสายลมจะช่วย
มาเบิ่งเอากันได้สู
เอาในนา ถึงคราจะรอคมเขียว
แล้วบอกคือแต่กี้แล้วดิ
สุดที่รักเจ้าปล่อยไปไว้คนเดียวลืมแม้ วันเคยเที่ยวกลอกเข็นเกี่ยวเมื่อเราปีหลัง ฟังลมเจ้าหนาวมาวังวังคนผิดบังนางเสือบัดลมเจ้าปอง
เน่าแม่นะ
สู้ฮัก
เนี่ย
บอกกันแมนกันขอเบิ่นสู่ขอบางเง
มาเลิศแท้
อายอย่างเบือนอยู่คือบา ขอบคุณพี่ชายนะครับขอบคุณไอ้ลูกแพรหลายๆเด
ขอบคุณห้ลายๆค่ะ
อ
สวดสวดเนี่ยพี่น้อง
ครับผมขอบคุณทีมงาน ขอบคุณทีมงานสุขุสุขคนเด้อ
ไฟดับไฟดับ มาแล้ว
เมื่อนี้ลูกแพรวไรพ่ออาจสีบอพร้อมแห้งบันได
ครับเป็นยังไง
เพิ่นจับจูดเลย เพิ่นบอกว่าให้แต่งเป็นจะเด็ดว่าซั่น
ฮัลโหล
มาตรฐาน
ฮัลโหล อัน1169บ่จ้า
เอาเป็นหยังบัดนี้
เป็นยัง
มาปลาอ้อยเนี่ยเด้อ
เป็นหยัง
ลูกแพนเป็นลม
สบอยบอก
หมุนก็หมุนแล้ว
ครับ
ฟ้อนก็ฟ้อนแล้ว
ครับ
นั่งฟ้อนก็นั่งแล้ว
ค่ะ
ก็ล่องสีร่อนฟ้อนนอนฟ้อนเบิ่งเบิ่งหัน ได้คือเก่า
ไม่เห็นทุกรูปแบบ
ได้
ขอบคุณน้องๆขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ชายนะคะแล้วก็ขอบคุณโอกาสจากสถานีอีสานท็อปมิวสิกที่
พี่เอ็น
เออ
มอบให้กับเอ็มออนและกับธนาชัยที่ได้มาแสดงให้เอาไอ้พักกินน้ำซะก่อน
ว่าอันโอ้ยนายห่างมา
ในห่างเสิร์ฟน้ำเอากินน้ำซะก่อน
บริการนะ โอ้ยนะครับคุณทอบคุณทอบ
ค่ะ
นี่แหละผู้จ่ายเงิน
ค่ะ
ฮะ
ขอบคุณนะคะ
ผู้จ่ายเงินเด้นี่
ขอบคุณค่ะ
คุณทอบต่อไปผมจองคิวเด้อให้ผมได้มาอีกนะครับทั้งช่องเสน่ห์อีสานนี่
ค่ะ
คนซื้อท็อป มักใจดีดิ
ครับ
หน้าตาดีพร้อม อยู่นี่ก็มีอยู่ท็อปหนึ่ง
ท็อป
ท็อปนี่ละ
เออ เอาถือว่าเป็นชั่วโมงเติมเต็มให้กับศิลปินเนาะทั้งรุ่นน้องรุ่นอายอยาก
แมนค่ะ
featuring เห็นผลงานเก่าๆล่ะคือทอดเนาะโอ๊ยอยากสามารถอยากเล่นบทนี่ใส่แท้ว่าสั่น
รอบหนาเด้อคุณเรียน
จ้า
รอบหนา อาจารย์ท็อปรอบหนาเฮาเหรียญห้อยปานดำบัดเนี่ย
ห้อยปานดำ
เออ
เอาอยากฟังอยู่ดิไอ้แจ็คหน่อยนี่
บอกว่าได้ดอกลมมันสิเหมิดเดียวโพดโอ้ย
เอา
เห็นว่ากันอย่าเหรียญมันเหมิดสาวเดียว
เดี๋ยวมันสิบ่มีแนวเล่นมันสิบ่มีแนวเล่นบัดนี้
โอ้ยแมนเอาไปถลินทางรุ่นเนี่ย
โอ้ทะเลนมือล้วน
เจ้าไปแบ่งกันเด้อผู้ได้สิเป็นภาคแรกภาคสองนั่น
เออ
พี่น้องขา อันนี้คือต้นฉบับผู้ได้นี่
ครับ
ซุมนั้นได้เก็บดูกมาแล้วเหลือแต่รุ่นนี้ละเนี่ย
เอาผู้ใดสิเป็นท่องไขภาคแรกแล้วก็เป็นปานดำหมูเจ้าก็นัดกันไว้เด้อ
สาวท้องไข่สลดลาฟังว่าจ่าบุญสู้กา
โอ้เลย
อันนี้ยินสลาตันตองตาวตันเปียงปิน
บิกกี้โอ้ยอีนี่บ่ได้จังหวะให้เนาะสู
เดี๋ยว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 ผู้ใดล่ำก่อนนี่ส่วนมากตายเด้เพิ่นว่า
เอา คือว่าหนาล่ำเลยวะ
เอ็น มึงล่ำใส่ใหญ่เอ็น
ฮะ
เหลือแต่เจ้า
กูสละ
เอาถือว่า
เอาสิบ่ล่ำเรื่องนี้ มื้อนี้เสนอล่ำเรื่องใหม่
เรื่องไหน
ล่ำแบบกระชับแบบท่านเหตุการณ์พี่น้องได้ม่วนเลย
ครับ
เออ
เดี๋ยว
นะ
อันขออนุญาตก่อนได้บ่ขอไปแต่งตัวสักกูอึดอัดตอนนี้
เอาเดี๋ยวค่อยมาสั่นก่อนกสิไปเปลี่ยนสูตรก่อนสั่นนะ
ไป
ค่ะ
ไอ้ลูกแพรนี่เป็นตัวพ่อมื้อนี้
เออ
ท้าวท็อปนี่เป็นพระเอก
แม่นเพราะว่าเราเป็นกุมารบ่ได้อยู่แล้ว
มึงกับเบ้าไว้เกียรติไอ้คักเนาะ
มันเอาจังสี่มันเว้ากันเป็นกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันตกลงราคากันมาสำนีพ่อละมั้งจังได
อ๋อ
อ่ะ
มันหูสึกว่ามันสิลวงเกินพ้นเดือน
อันนั้น
กระสร้างเด้อบ่ได้แม่นผู้
เจ้าก็สิได้หลายก็ทุกข่อยอยู่ ทุกข่อยมาแต่ไกลๆพุ่น
มาจากมือเหรอ
ฮะ
มาจากมือเหรอ
อุ้ยมาหอดจากแต่เที่ยงพุ่น
อันนั้นนัดขอมาบ่าย 3มาสอบเด้อมาสอบเด้ออ่ะวันนะคอยหูไตคอยเลยมามังหาโมงเลย
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ท็อปนะครับท็อปมิวสิกแล้วก็ขอบคุณไปยังทีมงานทุกทุกท่าน
ค่ะ
นะครับนี่เทื่อนี้ว่าเป็นเทื่อแรกนะครับเทื่อนี้เป็นเทื่อแรก
ค่ะ
แล้วเทื่อต่อๆไปลูกแพรสิมาร่วมงานอีกนะครับ
สัญญาแล้วเด้อไอ้
สัญญาแล้วสัญญาแล้ว ขอให้แฟนเพลง แฟนหมอลำสุผู้สุคนที่ติดตามช่องเสน่ห์อีสานนี่นะครับ บอกต่อกันไปกันแล้วกันเนาะคุณเอ็น
ค่ะ
ตอนนี้ยังเป็นช่องน้อยๆทีมงานแฟนเพลงก็ยังหน่อยอยู่ แต่ว่าลูกแพรเชื่อแท้แน่นอนว่าแฟนเพลงสิหลั่งไหลเข้ามาช่องนี้คือกันเสน่ห์อีสาน
ค่ะ
สาธุเด้อขอให้ลูกแพรอุไรพรได้กลับลบมากราบรับใส่กลับมากราบรับใส่อีกนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวดๆครับ
สวดๆให้แพ้เนี่ยค่ะพี่น้อง นี่คือรุ่นพี่หรือว่าเป็นตัวอย่างในศิลป์ของการแสดงเรื่องของการร้องการล่ำพระเอกเก่าทีมงานเสียงอีสานได้พี่น้อง อันนี้คือเป็นอย่างคือได้โคจรมาพอกันด้วยจิตวิญญาณ และก็ด้วยหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่เฮ้ามีอย่างที่คล้าย ๆ แล้วก็ตรงกันนะคะ ดีใจได้ใหญ่ ดีใจที่มีการจัดแบบนี้แล้วก็ดึงศิลปิน อันนี้คือเป็นความปลาบปลื้มอีกอย่างหนึ่งเคยเบิงเพิ่นแต่ในซีดีพี่น้องเขาบ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าเด็กคนหนึ่งที่อยู่ต่างจังหวัด และก็เด็กคนหนึ่งที่บ่คิดว่าเจ้าของจะได้รับโอกาสตรงนี้ แล้วจิมาพ่อศิลปินเขาเคยไปนั่งเบิงเพิ่นหน้าฮ้านได้ร่วมงานแล้วมื้อนี้
มันคือดราม่าแท้
แต่แท็กซี่ใหญ่
สถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปอง
มัน
เอาสิ
เอาจังไหนใหญ่
มื้อนี้เอี้ยนำยินดีนำเสนอ
นำเสนออีหยังอีกมาหลายอันหลายแนวแต่ว่าท่านได้เหมือนอยู่ตีนี่
บอล่ำสิบอล่ำดอกมือนี่สิเล่นเป็น musical
Musical
Musical ภาคอีสานของเฮา
โอ้ภาคอีสานเป็นการเอาคือจังวรรณกรรมนี่ติใหญ่
เอาสุดยอดวรรณกรรมของอีสานบ้านเฮามาเล่นทายทอนในพ่อแม่พี่น้องได้เบิงกับพระเอกหลาย ๆ คนนี่ล่ะ
ค่ะ
จะฝ่าไปใส่มาใส่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อม่วนม่วนถามผู้ซ้อมโลด
คือว่าถามกูก่อนแน่
ซ้อมแต่หึง <laughs> คือบ่ได้ซ้อมน้ำเพิ่น
ยังสั้นแล้ว พี่น้องคะถ้ารอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานค่ะ ศิลปินหลาย ๆ คนตอนนี้ เขาไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนรูปแบบการแสดงมาให้พี่น้องเบิงอยู่รับรองว่าครบรสครบชาติแน่นอนพี่น้อง ถือว่าเป็นการนำ The Musical ของอีสานมาเป็นเฮ็ดเป็นคือจังเรื่องล่ำแต่ว่าเฮาบ่ล่ำมือนี่เฮาสิมาเว้ากันตอบโต้กันเป็นกาบเป็นกรเป็นพญาอีสานบ้านเฮา
บ่ได้เว้าซื่อๆพ่อพี่น้องบ่ว่าซื่อๆเว้าแวะๆแล้วเนาะบ่แม่นนะเจ๊
อันท้ายเทปตกลองติคือจังใด
อ่ะว่าเว้าหลายใหญ่หางนำพาพี่น้องมาพอกับสุดยอด